ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันที่แม่เจ็ดแล้วนะครับ ก็จะเหลืออีกแค่สามแม่นะครับ แม่เจ็ดแม่แปดแม่เก้าก็จะจบ สำหรับการดีดลูกคิดนะครับอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเด็กๆดีดลูกคิดตามคุณครูได้เลยนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเซต เจ็ด สอง สิบสี่เซต เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเซต เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเซต เจ็ด ห้า สามสิบห้าเซต เจ็ด หก สี่สิบสองเซต เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเซต เจ็ด แปด ห้าสิบหกเซต เจ็ด เก้า หกสิบสามเซต เจ็ด สิบเป็นเจ็ดสิบเซต เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเซต เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่เซต ถอยหลังนะครับ เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่เซต เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเซต เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเซต เจ็ด เก้า หกสิบสามเซต เจ็ด แปด ห้าสิบหกเซต เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเซต เจ็ด หก สี่สิบสองเซต เจ็ด ห้า สามสิบห้าเซต เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเซต เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเซต เจ็ด สอง สิบสี่เซต เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเซต โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แม่เจ็ดก็จบเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เด็กๆก็จะลืมดีดลูกคิดให้คล่องนะครับ แล้วก็ฝึกดีด ท่องสูตรคูณแบบดีดลูกคิดด้วยนะครับ ในคลิปถัดไปก็จะเป็น ท่องแม่แปดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ